หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่สี่จามเทวีตอนจามเทวีผู้เลอโฉม ข้าพเจ้าหยุดชะงักทันทีหันกลับมามองดูสีพระพักตร์อันซีดเผือดของจามเทวีแล้วก็ก้าวเข้ามายืนอยู่ข้างพระแท่นเอ่ยขึ้นด้วยเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกว่านักโทษต้องประหารหมอเติมพันธ์ทำผิดคิดร้ายอะไรพระนางจึงถึงกับต้องวินิจฉัยโทษของเขาเช่นนั้น จามเทวีเบื้องบนเขาทำลายจารีตนครบาลของจามนครด้วยการทำร้ายเพื่อนที่มาด้วยกันเบื้องต่อไป เขาขัดคำสั่งเราที่ขับให้ออกจากจามนครแล้วยังขืนกลับเข้ามาอีกข้าพเจ้าทั้งสองประการเกิดจากความรักความหลงไหลใฝ่ฝันที่หมอเติมพันธ์มีต่อพระนางทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่เห็นสมควรเลยที่คนเราจะได้รับตอบแทนความรักด้วยความตายจามเทวีทรงพระสวน <laughs> น่าขันอะไรเช่นนั้นที่ได้ฟังท่านพูดในสิ่งที่ไม่เข้าใจ พูดถึงความรักที่ท่านไม่เคยรู้รสและความตายที่ท่านไม่เคยกลัวข้าพเจ้าก็อาจจะจริงแต่ข้าพเจ้ารู้อยู่ข้อหนึ่งว่าอย่างพระนางไม่มีผู้ชายคนใดเลยที่เห็นเข้าแล้วจะอดรักอดหลงได้ท่านหมายถึงผู้ชายอย่างหมอเติมพันธ์อย่างคนเผือกตาสีน้ำข้าวเหล่านั้นข้าพเจ้าหมายถึงผู้ชายทุกคนโดยไม่เลือกชาติเชื้อชั้นวรรณะใดๆข้าพเจ้าทูลหมายความจนกระทั่งถึงผู้ชายที่ไม่เคยรู้จักคำว่าความรักคืออะไรด้วยงั้นหรือรับสั่งถามอย่างสนพระทัยแทนคำตอบข้าพเจ้าพยักหน้าช้าๆจามเทวีจ้องดูหน้าข้าพเจ้าอีกอย่างขบขันแล้วก็ทรงชี้ที่พระแท่นให้ข้าพเจ้านั่งลงทรงพระสวนอีกด้วยสีพระพักตร์อันแดงเรื่อก่อนที่จะรับสั่งต่อไปท่านเป็นผู้ชายคนแรกที่กล้าคัดค้านการตัดสินใจของเราน่าขันอะไรเช่นนั้น ที่มันเป็นความจริงเสียด้วย แน่ทีเดียวคนเราไม่ควรจะได้รับตอบแทนความรักด้วยความตายเอาเถอะเราจะขอรับความข้อนี้ไว้พิจารณาต่อไปเอาไว้พูดกันใหม่เมื่อภัยของเรา และจามนครผ่านพ้นไปแล้วพระนางยังไม่ได้รับสั่งให้ข้าพเจ้ารู้เลยว่ามันคืออะไรจามเทวีถอนพระทัยยาวทอดพระเนตรเมื่อมองออกไปในความมืดภายนอกห้องบรรทมอย่างเลื่อนลอยครั้นแล้วก็รับสั่งเศร้าๆว่าก็อะไรล่ะที่จะทำให้ผู้หญิงเรารู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นอะไรนอกจากการตกเป็นสมบัติของผู้ชายที่เราไม่สมัครใจยินดีฟังสิแล้วบางทีท่านอาจจะหาทางออกให้เราได้บ้างฟังห่างจากนครนี้ไปทางเหนือคิดเป็นระยะทางเดินสามวันมีชนชาวเขาเผ่าหนึ่งซึ่งหัวหน้าของมันคิดปองเรามาเป็นเวลาช้านานแล้วผู้คนของมันล้วนแต่เหี้ยมหาญเพราะใช้ชีวิตพลานอยู่เนืองนิดจำนวนก็มากกว่าจามนครเราคนพวกนี้แตกต่างจากชาวเขาอื่นๆเพราะพื้นเพเดิมไม่ใช่อยู่ที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าอพยพหรือโยกย้ายภูมิลำเนามาจากไหนและแต่เมื่อไรนับแต่เราจำความได้ก็ปรากฏว่าอยู่ที่นั่นแล้วเป็นพวกเดียวที่ไม่เชื่อโชคลางสังหรณ์หรือผีสางนางไม้เพราะฉะนั้นจึงไม่มีศรัทธาในอภินิหารของเราอย่างชาวป่าชาวเขาทั้งหลายเป็นชาวเผ่าเดียวในภูมิภาคนี้ที่ท้าทายอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของเราเสมอมาแม้กระนั้นอย่างชาวป่าทั้งปวงมันก็ไม่กล้ากระทำอะไรลงไปจนกว่ามันจะแน่ใจจนกระทั่งได้รับการยุแย่จากเชื้อสายของอรัญญานีอีนางทรยศเมื่อไม่กี่วันมานี้เองเจ้าหัวหน้าของชาวเผ่านั้นคเชนผู้เหี้ยมหาญจึงส่งทูตมาเจรจาขอแต่งงานกับเราแล้วพระนางรับสั่งตอบเขาไปว่าอย่างไรจามเทวีทรงพระสวนอีกอย่างขมขื่น <laughs> เราตอบเขาไปอย่างไรเราจามเทวีผู้เป็นเชื้อสายของสุริยเทพ สูงส่งเหมือนหงส์ซึ่งเหินฟ้าจะตอบกาสกุลต่ำกว่าไปอย่างไร น่าหัวเราะอะไรเช่นนั้นท่านคิดหรือว่าเราจะยอมปล่อยตัวเกลือกกลั้วกับเจ้าคนป่า รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์กิริยาพาทีกระโชกโหกหาก หาที่น่ารักน่าเอ็นดูสักนิดไม่ได้แน่ละ เราตอบปฏิเสธเขาไปข้อนี้แหละเราจึงได้รับคำขาดต่อมาว่า ถ้าเราไม่ตกลงปลงใจแต่โดยดีภายในสามวันแต่นี้ไป ก็หมายถึงสงครามและความพินาศของจามนครข้าพเจ้าถอนใจเฮ้ยพระนางควรจะทรงทราบดีว่าการปฏิเสธเขาจะนำไปสู่อะไรบ้างแต่ท่านจะให้เราทำอย่างไรยอมให้เจ้าคนป่าสัญชาติไพร่กระดุมพีอย่างคเชนมาเป็นสามีเราและปกครองชาวจามนครพาเราฝืนจารีตประเพณีที่สืบเนื่องกันมาแต่ดึกดำบรรพ์อย่างนั้นหรือ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามิได้หมายความเช่นนั้นข้าพเจ้าหมายความแต่เพียงว่าทันใดที่รับสั่งปฏิเสธเขาไปพระนางก็น่าจะเตรียมตกแต่งจามนครไว้รับศึก จากคเชนได้ จามเทวี นั่นเป็นสิ่งที่เราคาดหมายไว้แล้วเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าถึงจะเตรียมการต่อสู้หรือป้องกันตัวเพียงใดจามนครก็ไม่สามารถจะพ้นจากความพินาศได้ สองพันปีมาแล้วราชวงศ์ของจามเทวีเราไม่เคยรบราฆ่าแกงกับใคร สองพันปีมาแล้ว บรรพบุรุษของเราควบคุมกันด้วยความสงบสุขต่อมาได้ ก็โดยอาศัยแผ่เมตตาจิตให้แก่เพื่อนบ้านเท่านั้นจามนครไม่เคยมีทหารนอกจากจำนวนเล็กน้อยเท่าที่จามเทวีและผู้หญิงทั้งหลายที่เป็นใหญ่ในจามนครมีไว้ประดับเกียรติยศ สงครามเกิดขึ้นเมื่อใดเราจะตกเป็นเหยื่อแก่ชาวเขาเผ่านักรบของคเชนเหมือนเนื้อตกเป็นเหยื่อแก่เสือเมื่อนั้นนี่แหละเราถึงต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ข้าพเจ้าแต่ลำพังคนเดียวจะป้องกันจามนครจากชาวเขาเผ่านักรบของคเชนได้อย่างไร แต่ท่านก็เคยช่วยให้พวกนาคาเผ่าเซียมิผลจากการย่ำยีบีทาของพวกชาวเขาเผ่าจิรีมาแล้วเพราะว่าท่านมีปืนไฟ ในขณะที่พวกนั้นมีแต่ธนูหน้าไม้และหอกดาบเท่านั้น เรารู้ทุกอย่างที่ชีวิตท่านผ่านมาแล้วเรารู้ตลอดจนกระทั่งว่าถ้าท่านตกลงช่วยจามนครจะปลอดภัยและเราจะไม่ตายทั้งเป็นเพราะตกไปอยู่ในเงื้อมือของคเชนผู้ทารุณข้าพเจ้าครุ่นคิดอยู่นานออกจะเป็นการบ้าบอและไร้สติอย่างยิ่งที่จะตกลงให้การรับรองหรือปฏิเสธอย่างหนึ่งอย่างใดลงไปในขณะนั้นขณะที่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบรายละเอียดอะไรแน่ชัดเกี่ยวกับฐานะของจามนครและกำลังของฝ่ายคเชน อย่างเดียวที่ข้าพเจ้าเป็นห่วงอยู่ในเวลานี้ก็อยู่ที่สวัสดิภาพของหมอเติมพันและอนาคตของพวกเราคิดแล้วข้าพเจ้าก็ถอนใจทูลว่า เฮ้ยขอเวลาให้ข้าพเจ้าได้คิดสักคืนเหนือสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าต้องการหมอเติมพันให้เขาไปอยู่ร่วมกับพวกเราเพื่อจะได้ปรึกษาหารือกันต่อไป จามเทวีแต่นั่นเป็นการขัดคำสั่งที่เราลั่นวาจาไปแล้วเรายอมไม่ได้ งั้นการเข้าเฝ้าของข้าพเจ้าก็ไม่มีประโยชน์อะไร พูดแล้วข้าพเจ้าก็ลุกจากพระแท่นหันหลังกลับเดินตรงไปที่ทวารซึ่งปิดอยู่ สุรเสียงของจามเทวีสั่นเครือว้าเวกังวานตามหลังมาว่าประเดี๋ยวก่อน น้ำใจท่านจะทิ้งเราไว้กับความหมดหวังเช่นนี้ได้ลงคอเชียวหรือ เราเคยคิดแต่ว่าเมตตาจิตจากท่านจะช่วยพวกเราชาวจามนครให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอันอนิจอนาถหวาดเสียวและสยดสยองครั้งนี้ไปได้ แต่ลำพังข้าพเจ้าคนเดียวจะไปสามารถต้านทานชาวเขาเผ่านักรบของคเชนได้อย่างไร ข้าพเจ้าค้าน ข้าพเจ้าอาจจะมีปืนไฟแต่บริวารของพระนางก็ยึดไปหมดแล้วข้าพเจ้าไม่ใช่พระนารายณ์ สี่กรทรงสอน ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์และอภินิหารปราบไปได้ทั้งสิบทิศ จะได้คุ้มครองป้องกันจามนครไว้ได้ ขอหมอเติมพันให้ข้าพเจ้าบางทีเรายังจะพอหาทางช่วยให้พระนางและจามนครพ้นจากความวิบัติต่อไป ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าทูลจามเทวีทอดพระเนตรจับใบหน้าของข้าพเจ้าเขม็งครั้นแล้วก็ถอนพระทัยพระหัตถ์ที่กำแน่นคลายออกจากกัน รับสั่งช้าๆว่า ท่านพยายามจะบังคับให้ กลับวาจาที่ได้ลั่นออกไปแล้ว ตรงกันข้ามข้าพเจ้าพยายามจะให้หมอเติมพันได้ทำการแก้ตัวลบล้างความผิดที่เขาทำลายจารีตประเพณีของจามนครและฝ่าฝืนรับสั่งพระนางต่างหาก ข้าพเจ้าแก้ ข้าพเจ้าเป็นใครมาแต่ไหนถึงจะบังอาจไปบังคับพระนางผู้ซึ่งถูกคนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามได้ จามเทวีถอนพระทัย เฮ้ยในที่สุดเหตุผลของท่านก็เหนือเราตามเคยไม่มีทางใดเลยที่เราจะทำได้นอกจากปฏิบัติตามความต้องการของท่าน แต่ถ้าปล่อยหมอเติมพันใครเล่าจะเป็นคนรับรองได้ว่าเขาจะไม่คิดกลับมาทำร้ายเราด้วยความอาฆาตมาตร้ายข้อนั้นข้าพเจ้าถวายศีรษะเป็นประกันข้าพเจ้าทูลยืนยันอย่างหนักแน่น เธอตบพระหัตถ์เบาๆสามครั้งยังไม่ทันจะขาดเสียงดีบานทวารของห้องบรรทมที่ปิดสนิทก็เปิดออกอรพินคลานเข้ามาถวายบังคมพาเจ้าคนอสัตย์ขัดคำสั่งเราและทำลายจารีตประเพณีของจามนครเข้ามาที่นี่จามเทวีรับสั่งราวครู่ใหญ่ๆต่อมาข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงโซ่เหล็กลากมาตามผืนเฉลียง ซึ่งปูด้วยหิน โกลงกลางจนกระทั่งถึงหน้าทวารห้องบรรทมครั้นแล้วหมอเติมพันก็เดินโซเซเข้ามาระหว่างทหารยามร่างมหึมาสองคนกับอรพิน ภาพของเขาส่งความรู้สึกเสียวปลาบและความสมเพชเวทนาเข้าไปในหัวใจใบหน้าที่ซีดเผือดขมับทั้งสองข้างห่อเลือดเพราะถูกบีบ และข้อเท้าซึ่งเขียวช้ำไปด้วยความเสียดสีของโซ่ที่พันธนาการบอกดีว่าความทุกข์ทรมานอะไรบ้างที่เขาได้ผ่านมาแม้กระนั้นในตาอันแดงช้ำของเขาขณะที่ก้าวเข้ามาก็ยังคงจับอยู่ที่พระพักตร์ของจามเทวีอย่างเต็มไปด้วยความรักความบูชาและหลงไหลเขาเดินลากโซ่ที่ล่ามข้อเท้าผ่านหน้าข้าพเจ้าเหมือนไม่แลเห็นว่ามีใครอยู่ที่นั่นหยุดชะงักหน่อยหนึ่งเมื่อใกล้จะถึงพระแท่นที่ประทับครั้นแล้วก็ทิ้งตัวลงไปแทบพระบาทของนางพญาแห่งจามนครสะอื้นกระซิก จามเทวี จามเทวีเธอไม่มีเยื่อใยเหลืออยู่เลยหรือ สำหรับผู้ที่เคยรักเธอบูชาราวกับชีวิต เธอไม่มีเมตตาจิตเลยหรือสำหรับผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยได้มอบกายให้แก่เขา จามเทวีฟังก็หันมาทางข้าพเจ้าส่งพระสวนด้วยพระสุรเสียงอันดังพลางรับสั่งว่า <laughs> ขอให้ดูผู้ที่ท่านปรารถนาจะปรึกษาหารือด้วย จะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ท่านจะขอความช่วยเหลือจากเขา หมอเติมพันยังคงครวญคร่ำรำพันต่อไป ความรักของเราไม่ควรจะลงเอยอย่างน่าอเนจอนาถในเวลาอันสั้นเช่นนั้นไม่ใช่หรือจามเทวี ถ้าชีวิตของฉันไม่มีค่าแก่เธอ ก็ฆ่าเสียขอแต่อย่าให้ทนทุกข์ทรมานอย่างนั้น เจ้ารู้ดีว่าการขัดคำสั่งของเราจะได้รับโทษทันอะไร จามเทวีรับสั่งด้วยพระสุรเสียงอันกร้าว ขอบใจในโชคชะตาของเจ้าเถิดที่มีมิตรประเสริฐอย่างนั้น ชีวิตเจ้าจะรอดตายเพราะพ้นทุกข์ทรมานต่อไปก็เพราะเขา ขอให้ท่านพามันออกไปให้พ้นหูพ้นตาเราเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยพบกันใหม่บอกการตัดสินใจของท่านเราจะได้ตอบคำขาดคเชนไปเป็นครั้งสุดท้ายรับสั่งแล้วเธอก็ลุกขึ้นจากพระแท่นที่ประทับเสด็จลับพระองค์เข้าไปในห้องเล็กชั้นในชั่วอึดใจหนึ่งหมอเติมพันลุกขึ้นยืนโซเซอยู่ทำท่าเหมือนจะตามเข้าไปแต่ทันใดนั้นเองทหารยามร่างมหึมาทั้งคู่ก็ถึงตัวก้มลงใช้ค้อนและทั่งตอกสลักที่ตรึงกำไลเหล็กซึ่งสวมข้อเท้าทั้งสองของเขาไว้ออกแล้วก็คว้าโซ่เส้นนั้นกลับไปข้างนอกข้าพเจ้าเข้าไปเอื้อมมือออกจับบ่าของเขาไว้ร้องเรียกเบาๆว่าคุณหมอเติมพันเขาสะดุ้งทั้งตัวและหันมาหาข้าพเจ้าโดยเร็วนั่นคุณหรือคุณศักดิ์ คุณพระช่วยนี่รอดมาจากทะเลสาบกันได้อย่างไร คุณมาถึงที่นี่แต่เมื่อไรผมผมผมโธ่ผมคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกแล้ว โอ้จามเทวี คุณเห็นหรือยังคุณศักดิ์เชื่อหรือยังว่าจามเทวีตัวจริงอยู่ในโลกนี้เชื่อหรือยังว่าจามเทวีงามอย่างหนึ่งไม่มีสองในโลกเชื่อหรือยังคุณศักดิ์ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> เอาละผมเชื่อแต่ออกไปจากที่นี่ดีกว่าพวกเรากำลังคอยอยู่ทางโน้นคุณเรืองตาเกิ้ลคำปันและพวกลูกหาบทุกคนเติมพัน แต่จามเทวีอยู่ในนี้ผมต้องการพบจามเทวี ข้าพเจ้า พรุ่งนี้เราก็จะได้เข้าพบเธออีกครั้งอย่างรับสั่งเมื่อตะกี้นี้ไปกันเถอะพยายามสงบสติอารมณ์พักผ่อนเสียก่อนมีอะไรหลายอย่างเหลือเกินที่อยากจะปรึกษาคุณ พูดแล้วข้าพเจ้ากับอรพินก็ช่วยกันประคองเขาออกไปจากห้องนั้นหมอเติมพันปฏิบัติตามแต่โดยดีอย่างเด็กที่ว่าง่ายเสียงระฆังจากหอสูงยังคงดังเงงางอยู่เป็นระยะขณะที่เราเดินผ่านไปในเงามืดของระเบียงเพียงแต่คราวนี้ไม่มีเสียงร้องโอดโอยครวญคล่ำรำพันอันเย็นวาบลงไปตามไขสันหลังดังมาจากตึกทรมานแห่งนั้นอีกในเมื่อเจ้าทุกข์กำลังเดินอยู่กับเราทุกคนตื่นเต้นยินดีเมื่อเห็นข้าพเจ้ากลับมาพร้อมกับหมอเติมพันข้าพเจ้าอธิบายถึงการเข้าเฝ้าจามเทวีและเรื่องที่เราต่อรองกันอย่างย่อๆจัดแจงให้หมอเติมพันหลับนอนแล้วก็ออกเดินไปหาอรพินซึ่งยืนดูอยู่นอกประตูห้องตลอดเวลาหล่อนมองข้าพเจ้าอย่างยิ้มยิ้มพลางก็เอ่ยขึ้นว่า ข้าเห็นแล้วว่าจามเทวีโปรดท่านเพียงใดมิฉะนั้นวันตายของหมอเติมพันก็คงจะมาถึงพรุ่งนี้เช้า ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> เปล่าเลยอรพินจามเทวีไม่ได้โปรดปรานฉันเพราะว่าฉันเป็นฉันแต่โปรดปรานเพราะว่าฉันเป็นตัวแทนแห่งความปลอดภัยของตัวเองต่างหากเพราะฉะนั้นหมอเติมพันจึงรอดตาย อรพิน ตกลงจามเทวีก็คงมีรับสั่งให้ท่านฟังละเอียดแล้วถึงภัยที่กำลังคุกคามเธอและพวกเราชาวจามนครอยู่ ถึงคเชนผู้เห่อเหิมยิงพยองและโหดเหี้ยม ถึงทูตชาวเขาที่เฉาโฉด ซึ่งเตรียมรับสวนีตอบคำขาด ของเขาเป็นครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ มิใช่แต่คเชนเท่านั้นที่รอรับสั่งขั้นแตกหักของจามเทวีถึงชาวจามนครทุกคนก็เหมือนกันท่านได้ยินระฆังนั่นหรือเปล่า ชาวจามนครทุกคนฟังมันอยู่ด้วยใจอันระทึกทั้งนั้นเสียงของมันกังวานไปไกลถึงหูของพวกเราที่อยู่ตามไหล่เขาไร่นาและหุบห้วย แม้ห่างไกลออกไปหลายโยชน์ตราบใดที่เสียงระฆังดังแสดงว่าจามเทวีไม่ตัดสินใจเด็ดขาดทุกคนก็ยังมีหวังขณะใดที่เสียงระฆังหยุดแสดงว่าทูตได้รับคำตอบตกลงปลงใจจากจามเทวีพวกเราก็ปลอดภัยแต่ทันใดที่มันรัวถี่พร้อมด้วยเสียงชัยเพรีขณะนั้นทุกคนตระหนักดีว่าจะต้องหนีสมสารแตกฉานซ่านเซนไปจากถิ่นที่อยู่อาศัยมาหลายสิบชั่วโคตรเพื่อเอาชีวิตรอดอวสานของจามนครจะมาถึงไม่มีหนทางเลยที่พวกเราจะต้านทานพลานชาวเขาของคเชนได้ไม่มีหญิงใดเลยจะรอดพ้นจากการทารุณของมันหากยังขืนอยู่สู้หน้าข้าพเจ้าเธอหมายความว่านอกจากทหารเพียงหยิบมือเดียวนี้จามเทวีมีอยู่ประชาชนพลเมืองจะบ่ายหน้าหนีจากเธอทั้งนั้นเมื่อพวกชาวเขาเผ่าพรานของคเชนยกมาถึง อรพินก็ท่านจะให้เขาทำอย่างไรได้ในเมื่อส่วนใหญ่ของเราเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่มีอยู่ไม่เคยจับอาวุธขึ้นต่อสู้กับใครสักครั้งท่านจะให้เราทำอย่างไรเมื่อความตายอย่างแน่ชัดแห่ประดังมาตรงหน้า อยู่กับจามเทวีเพื่อที่จะถูกทารุณกรรม ถูกฆ่าตายเป็นเบือไปเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ หรือเหมือนมดเหมือนปลวกที่ถูกบดขยี้บี้แหลกไปใต้ฝ่าเท้าของสัตว์ร้ายที่ปราศจากความเมตตาอย่างนั้นหรือข้าพเจ้ารู้สึกใจหายเมื่อวาดภาพถึงนางพญาผู้ปราศจากบริวารจะให้ความคุ้มครองป้องกันเมื่อภัยมาถึงนางพญาซึ่งอำนาจอันลึกลับและอภินิหารอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีประโยชน์อะไรแก่พระองค์เลยเมื่อเจอศัตรูผู้ปราศจากศรัทธาข้าพเจ้าวาดภาพเห็นจามเทวีประทับอยู่ในปราสาทที่อ้างว้างเหมือนนครร้างแต่องค์เดียว เปล่าเปลี่ยวและปราศจากมิตรคอยรับเคราะห์กรรมตามแต่พรหมลิขิตจะบันดาลให้เกิดขึ้นขณะที่หญิงชายไพร่ฟ้าพลเมืองแตกกระจัดกระจายสมสารและซุกซ่อนไปตามป่าตามดงจนกว่าจะพบแหล่งหลบภัยหรืออวสานจากสัตว์ร้ายโรคภัยไข้เจ็บคิดคิดแล้วข้าพเจ้าก็ถอนใจเอ่ยกับอรพินว่า เธอรู้หรือเปล่าอรพินว่าจามเทวีจะตรัสตอบทูลของคเชนในวันพรุ่งนี้ว่าอย่างไร อรพินมองตาข้าพเจ้าถ้าจามเทวีทรงเห็นแก่ไพร่ฟ้าพลเมืองอย่างที่ทุกคนมั่นใจเธอก็คงจะรับสั่งตอบตกลงเพื่อป้องกันความพินาศชิบหายเหล่านี้มิให้เกิดขึ้นหน้าที่ของนางพญาและมหากษัตริย์อยู่ที่สวัสดิภาพและความวัฒนาถาวรของพลเมืองในปกครองไม่ใช่หรือท่าน แม้ในการกระทำเช่นนั้นจะหมายถึงการเสียสละอย่างใหญ่หลวงตลอดจนศักดิ์ศรีของนางพญาผู้เป็นใหญ่อย่างจามเทวีเองงั้นหรือ ข้าพเจ้าถามด้วยความพิศวง ทุกคนคิดเช่นนั้นอรพินตอบอย่างมั่นใจข้าพเจ้าแหงนหน้าหัวเราะด้วยเสียงอันดังจนกระทั่งทุกคนในห้องต้องหันมาด้วยความประหลาดใจ ข้าพเจ้าหยุดหัวเราะแล้วก็มองตาอรพินตรงๆพลางก็บอกว่า <laughs> จามเทวีจะไม่ตกลงพระทัยเช่นนั้นเลยและพวกเราจะขอเป็นหลักประกันมิให้เธอต้องมาทรมานพระองค์ด้วยการเสียสละซึ่งหมายถึงมรณะสำหรับผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ท่านท่าน ไม่เข้าใจเลยว่านั่นหมายถึงอะไรอรพินหน้าซีดริมฝีปากสั่นนั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของจามเทวี ข้าพเจ้าพยักหน้า <laughs> นั่นแหละน้ำพระทัยของจามเทวีฉันเข้าใจดีอรพินและคิดว่าเธอตัดสินพระทัยถูกต้องด้วยไม่ว่าจะอย่างหญิงธรรมดาสามัญหรือนางพญาบอกกล่าวเป่าร้องให้ชาวจามนครรู้ทั่วไปว่าอย่าร้อนตัวกลัวภัยจากคเชนเกินไป และพวกเราพร้อมที่จะยอมตายเพื่อปกป้องเขาและนางพญาของเขาไว้จากการรุกรานของชาวเขาเผ่าพลานเหล่านั้นบอกเขาว่าทันใดที่ลั่นกลองรบและย่ำระฆังขอให้ทุกคนขนเสบียงจากยุ้งฉางที่มีอยู่มารวมกันที่นี่บอกเขาว่ามีปืนไฟที่จะนำความตายไปสู่คเชนและชาวเขาเผ่าพลานในระยะทางไกลบอกเขาด้วยว่าสิ้นคเชนลงเมื่อใดภัยจากชาวเขาเผ่าพรานเหล่านั้นก็จะสิ้นสุดลงด้วย อรพินจ้องหน้าข้าพเจ้าเหมือนไม่เชื่อหูตนเองและจ้องอยู่นานแล้วหล่อนก็ยิ้มละไมกระซิบเบาๆก่อนที่จะจากข้าพเจ้าไปว่า ในที่สุดแม้แต่ท่านก็ไม่สามารถจะหนีพ้นจากอำนาจมหาเสน่ห์ของจามเทวีได้ในที่สุดพรานใหญ่ผู้ไม่มีศรัทธาในความสวยสดงดงาม และความรักของผู้หญิงอย่างท่านก็พร้อมที่จะยอมตายเพื่อจามเทวีอย่างผู้ชายอื่นที่มาถึงที่นี่ทั่วไป ไม่ใช่อย่างนั้นอรพิน เธอเข้าใจผิด ฉันข้าพเจ้าขานแต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะอธิบายต่อไปร่างของอรพินในชุดเสื้อคลุมสีขาวก็หายลับไปในเงามืดของระเบียงเสียแล้วพร้อมกันนั้นบานประตูอันมหึมาก็ปิดอย่างแช่มช้าข้าพเจ้าหวนกลับเข้าไปในห้องมองดูหน้าอันเต็มไปด้วยปริศนาของทุกคนแล้วอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ให้ฟังอย่างคร่าวๆข้าพเจ้าบอกด้วยว่าสวัสดิภาพของพวกเราตลอดเวลาที่อยู่ในจามนครไม่สามารถจะแยกออกจากจามเทวีได้ความพินาศของนครนี้และนางพญาผู้ครองย่อมจะหมายถึงเราด้วยการช่วยกู้อาณาจักรน้อยๆของเธอไว้จากภัยในการเบียดเบียนบีทาของคเชน นอกจากจะเป็นความดีความชอบที่จะทำให้เธอส่งเรากลับออกไปสู่โลกภายนอกโดยสวัสดิภาพแล้ว ยังหมายถึงการช่วยชนอารยชาติหนึ่ง ซึ่งแม้จะเก่าแก่โบราณเพียงใดให้พ้นจากความโหดร้ายทารุณของคนป่าที่จะมาปกครองต่อไปนั่นเป็นหน้าที่และมนุษยธรรมที่เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้ข้าพเจ้าอธิบายอย่างเดียวกันแก่หมอเติมพันเมื่อเขาตื่นขึ้นกลางดึกและสติสัมปชัญญะค่อยสงบลงเป็นปกติทัศนะของเขามิได้แตกต่างไปแม้กระนั้นมันก็ไม่สลักสำคัญหมอเติมพันว่า ผมรู้จักขเชนดีนับแต่มาคราวนั้นเป็นคนฉลาดห้าวหาญและรู้จักภูมิประเทศของจามนครเหมือนกระต่ายชำนาญป่าฉะนั้นการที่จะล่อให้เขามาติดกับเราอย่างที่คิดกันเห็นจะไม่สำเร็จแน่แต่ผมยังมีวิธีอื่นซึ่งแยบคายกว่าเอาไว้เฝ้าจามเทวีพรุ่งนี้แล้วจึงค่อยปรึกษากันการวางแผนการป้องกันจามนครควรจะได้กระทำเมื่อคุณได้เห็นภูมิประเทศจากยอดเขาลูกนี้แล้ว ต่อจากนั้นเราก็ไม่พูดกันถึงเรื่องนี้อีกเลยนอกจากเล่าถึงการที่ต่างผ่าน กันมา นับแต่พลัดจากกันกลางทะเลสาบจริงดังข้าพเจ้าคาดหมายและตรงตามอรพินได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังแล้วจามเทวีต้อนรับเขาและสั่งลงโทษทันทีตามที่เธอรับสั่งไว้การทรมานด้วยการบีบขมับแทบจะทำให้เขาเสียสติคลั่งเป็นบ้าตาย ถ้าข้าพเจ้าไม่ขอตัวเขาไว้จากจามเทวีทันท่วงที เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนตื่นด้วยความกระปรี้กระเปร่า เมื่อกินอาหารเช้าที่นางกำนันจัดมาให้อย่างวันก่อนแล้วอรพินก็นำหมอเติมพันกับข้าพเจ้าเข้าเฝ้าขณะที่เราย่างเข้าไปสู่ท้องพระโรงซึ่งแน่นขนาดไปด้วยข้าราชบริพารซึ่งคอยการเสด็จออกของจามเทวีนั่นเองสายตาทุกคู่เพ่งอยู่ที่เราอรพินชายหางตาให้ข้าพเจ้าดูชายกลุ่มหนึ่งซึ่งนุ่งห่มด้วยหนังสัตว์ท่าทางทะมัดทะแมงแต่ละคนหน้าดุร้ายและหยิ่งยโสยืนอยู่ทางซ้ายมือของพระที่นั่งที่จามเทวีจะประทับพลางก็กระซิบว่านั่นแหละท่านคณะทูตของคเชนเชนเชน